ครับผมสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองปาย เอฟ ซี แฟนคลับ อีสานโสเหร่ ทุกท่านทุกคน ที่เคารพรัก ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็อากาศเย็นดีครับพี่น้องลมสวยสวยอยู่ ครับพอดี มาเผาถ่านครับ ครับมาเอา ฟืนเศษเตา ฟืนเศษเตามื้อนี้ทดลอง ฟืนด้นใหญ่ ฟืนด้นใหญ่เติบพี่น้องพี่น้องครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามนิ้วกว่าๆเกือบสี่นิ้ว ครับโดยที่บ่ได้ผ่าเครื่อง นี่ครับ ผลออกมาสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องครับผมมันจะด้นใหญ่ๆซะนี่นะครับ ที่จริงผ่าเครื่อง ผ่าสี่จะ ผ่าได้ง่ายที่เอ่อเผาได้ง่ายที่สุดครับตอนนี้เฮามื้อนี้บ่ได้ผ่าครับ ผ่าสี่สิเป็นจังซี่ครับ นี่คือผ่าแล้ว ไม้ท่อนหนึ่งผ่าสี่อันนี้คือหน้าไม้หน้าสี่ หน้าสี่หน้าห้าครับผ่าสี่ ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ ลองบ่ได้ผ่าเบิ่งครับพี่น้องครับเตากำลังจุดอยู่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเตา ก่อนอื่นก่อนสิเบิ่งเตาล่ะพี่น้องครับผม ครับบ่เบิ่งถ่าน ที่ เผามาข้างก่อน พี่น้องครับผม เผามาข้างก่อนใส่ ใส่เตาแบบไร้ควันนี่พี่น้องครับผม ถ่านนะพี่น้องครับผม ถ่านเสียงดังก้งกิ้งดังกังวาน ครับ แต่ว่าถ่านอาจจะกรอบไปนิดนึง แต่ว่าติดไฟง่ายถ่านพวกนี้ติดไฟง่ายครับติดไฟง่ายก็ธรรมดาของถ่านไม้ยูคาพี่น้องครับผม ถ่านไม้อันนี้คือมันถ่านไม้ยูคาครับ อาจสิบ่เฮ็ดบ่ให้บ่ห้องอ่าบ่ห้องคือว่าถ่านคือบ่กล้าคักปานใดแต่ก็ใส่ได้โอเคพี่น้องครับผมก็คือคุณสมบัติของถ่านคือจุดไฟติด ให้ความร้อนครับ หุงข้าวหุงน้ำเฮ็ดเนื้อย่างปิ้งย่างต่างๆได้ ครับ ก็ได้อ่าเฮ็ดได้สามสอบแล้วพี่น้องครับผมเปิดมาได้สามสอบปุ๋ยพอเฮาทันได้ถอนอาจสิได้สองสอบกว่าๆครับผม นี่ครับฟืน เหมือนเดิม ตัดกองไว้มีมีเวลาว่างก็ตัด ครับกองไว้ตากไว้ก็อันนี้คือฟืนแห้งแล้วแห้งพอมันมาดครับตากแล้ว มันสิแห้งแห้งมันสิหน้าแตกแห้งสิพี่น้องครับผม ครับด้นใหญ่จะผ่าครับด้นใหญ่ผ่าสี่ ครับด้นกลางๆมาผ่าสองผ่าสามก็แล้วแต่ คันซ้ำแขนนี่บ่ผ่าครับพี่น้องซ้ำแขนบ่ผ่า ใส่เตาเลยนะพี่น้องครับผม คราวนี้จุดมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับเริ่มคายก๊าซแล้วพี่น้องครับผมนี่ครับ คายก๊าซนี่คือยามกลางเว็นที่บ่เห็นเปลวไฟครับมันใดครับอันนี้ลมแห้งครับปลาอ่าปลาบ่ได้ครับ เราต้องคอยเบิ่งไฟตลอดบ่ต้องให้ดับแล้วพี่น้องครับผมกาให้ติด คายก๊าซเสถียรแล้วก็จะไม่เติมไฟแล้ว อันนี้มันอยากจะดับอยู่ นะครับจุไฟใต้เตา ครับขันเจ้าว่าคนไข้การแล้วว่าต้องจูหลายพี่น้องครับผม ไม่ต้องเจอเยอะนะครับผม ไม่ไม่ต้องเติม ไฟเยอะถ้าคายก๊าซแล้วนะครับพี่น้อง พอจะไฟใส่ใช้ใส่ไฟเลี่ยงเพราะว่าเพิ่นจะ คายก๊าซมาเพิ่นจะไหม้ ก๊าซเป็นในโต เผาเจ้าของเป็นในโตครับผมเฮาบ่ต้องเลี่ยงไฟหลาย คือเที่ยวแรกครับผมเที่ยวแรกเขาเติมไฟเข้าเติมไฟเข้าเข้าเพื่อเพื่อต้องการความร้อนในการอบ การอบไหม้ครับผม หลังจากที่เพิ่นคายก๊าซแล้วก็บ่ต้องจูหยังหลายครับพี่น้องครับผมแค่เฮาเลี้ยง ครับอันนี้คือบัง บังลมไว้บ่ให้ลมเข้า ในใต้เตา ครับ สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดครับพี่น้องครับผมคันเห็น คิดต่างจังใด จะได้กับคอมเมนต์มาได้ครับเด้อครับผมวิธีการเผาถูกต้องบ่ ครับหรือว่าพี่น้องเผาบ่เป็นจังไดก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะพี่น้องครับผม ครับราคาถ่านเป็นจังไดเนี่ยขายกันจังได ครับ แนะนำเด้อพี่น้องครับผม สำหรับของกะท่านนี้ก็ขาย สอบละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับพี่น้องสอบหัวอาหารจังซี่พี่น้องแต่ว่าเฮาไปบรรจุก็สิจุพูนกว่านี้พี่น้องครับผม ใส่ฟางมัดอย่างดีเลยพี่น้องครับผม นะครับกำลังคายก๊าซ ฟังเสียง มีเปลวไฟขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ ทั้งนี้เผาได้ประมาณ จักเทียแล้ววะ แต่เผาอยู่นี่ก็สามเทียสี่เทียแล้ว เผาแต่ข้างพ้นกับบ้านบ้าน สิบกว่าเทียแล้วพี่น้องครับสิบกว่าครั้งแล้ว ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผม เพราะว่าเราสั่งมา ทางนี้คือทางสั่งมาสำเร็จเลยครับจากทาง ทางเพจ นะพี่น้องครับผม สั่งมากกับแพงเนี่ยเตือความว่าเป็นเตาสำเร็จรูป นะพี่น้องครับ มีหุ่มฉนวนกันความร้อนครับผม แล้วก็มีทานอันนี้คือ เสริม เสริมแผ่นเหล็ก ที่ก้นถังนะพี่น้องครับผมขันบ่เสริมคือ มาเผา บ่ถึงสิบเทียครับอาจก้นอาจทะลุ ได้แล้วพี่น้องครับผมแต่ว่าอันนี้เราสั่งแบบเสริมครับ สั่ง ถือว่าเผาสิบครั้ง สิบครั้งได้ถ่าน ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกระสอบครับผมยี่สิบกระสอบ ตีเฉลี่ยคือ ยี่สิบกระสอบเฉลี่ยนี่คือถูกสุด ตีละถูกสุดก็คือ ร้อย ร้อยยี่สิบ กระสอบละร้อยยี่สิบบาท คือถูกสุด ครับแต่ว่าอันนี้คือขายร้อยสี่สิบบาท เอาเอาตีขี้เฉลี่ยคือ ร้อยสี่สิบบาทละไปเอาง่ายๆครับคือราคาปัจจุบันร้อยสี่สิบบาทคือ ร้อยสี่สิบบาทยี่สิบ ก็เป็น สองพันแปดร้อย ครับผม สองพันแปดร้อย คือเด็กตัวนี้คือได้ต้นทุนได้ค่าตังขึ้น ครับบ่รู้ว่าต่อไปกำไรสิส่ำใดเนี่ยล่ะพี่น้องครับผมค่าค่าแรงค่าหยังต่อไปก็สิคันได้เผาอยู่ได้จัก สิบถังขึ้นไปสิบเที่ยขึ้นไปก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องครับผมเพราะว่า ไม้เฮาบ่ได้ซื้อครับไม้ก็ หักล้มลงน้ำท่วมแน่ หักแน่ตายยืนต้นตายครับ นี่ครับผม เฮ็ด เป็นฟืนแน่ครับมาเรือนั้นก็มาเผาถ่าน มีเวลาว่างก็มาเผาถ่านนะพี่น้องครับผม เอา สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับผม ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งการเผาถ่านมาเบิ่ง เตาคายก๊าซครับเตาแบบไร้ควันครับพอเพิ่นติดแล้วเตาติดแล้วคายก๊าซแล้วจะบ่มีควัน ครับมีก็มีน้อยที่สุดแหละพี่น้องครับผม นี่มันกำลังคายก๊าซดังบุ๊บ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 ขึ้น นะพี่น้องครับผม นี่ครับมื้อนี้ก็ลมแห้ง ลมแห้ง อ่าปลาบ่ได้ คันปลาลมสิเข้าไป พัดไฟใต้เตาดับ แล้วก็เฮ็ดให้ก๊าซ บ่ติดไฟครับมันก็สิเฮ็ดให้เตาดับไป เสียเวลาในการเริ่มต้นใหม่ในการจิตจุดเพื่อเพิ่มความร้อนใหม่นะพี่น้อง เสียเวลาครับจังได๋ก็เขิกบ่ได้พี่น้องครับผมหลังจากติดเตาแล้วเราก็ ติดเตาแบบเตาเสถียรแล้วสามารถหมุนเวียนเผาก๊าซ กันเองแล้วครับผมเฮาก็สิได้เคิกได้ครับนึงเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลับบ้านกลับซองไปได้ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะพี่น้องครับผมที่ติดตาม เรามาตลอดนะพี่น้องครับผมครับ สำหรับ คลิปนี้ ก็คือพามาเบิ้งนี่แหละพี่น้องครับผมพามาเบิ้งนี่ครับเตาแบบนี้เพราะท่านเสถียรครับดังปุ๊บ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 คือว่าติดแน่บ่ติดแน่ก๊าซติดแน่บ่ติดแน่ครับตอนนี้เฮาคือต้องเลี้ยงไฟตลอดคืออันนี้คือเพิ่นขาดไฟครับเฮาเฮาต้องเติมเขาอีกเด้อพี่น้องครับผม เดี๋ยวฟังเสียงครับ ดังปุ๊บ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 ครับว่าสิปิดคลิปเนี่ยแล้วก็บ่ได้ปิดครับพี่น้องเพื่อมาให้พี่น้องมาเบิ่ง ครับปัญหา บางคนอาจสิว่าติดแล้วก็สิเซาจุ ก็เซาเติมไฟ แล้วเพียงแนวอื่นครับผมที่จริงบ่ทันได้ติด อันนี้คือก๊าซร่วง ครับคือก๊าซบ่ทันได้ ติด เสถียรครับผมนี่ครับจะมีควันนำสิมีคล้ายๆว่าไฟติดแล้วก็จะดับไฟติดจะดับเพราะว่า ไฟใต้เตา เลี้ยงบ่ทันพอพี่น้องครับเราต้องเลี้ยงไปอีกครับผมให้จุดคุณกว่าจะติดนะพี่น้องครับผมอ่ะผมขออนุญาตไปจุดไฟเลยพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้กับขอลาพี่ลาน้องซ้ำนี้ครับผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ